สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว มิตซูบิชิ มิราจ นะคะ คันนี้จะเป็นรถ มิตซูบิชิ มิราจ เกียร์ออโต้เริ่มต้นนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 509,000 บาท หากเป็นสีขาวต้องเพิ่มเงินดาวค่าสีต้องเพิ่มขอโทษค่ะ ต้องเพิ่มค่าสี 7,000 บาทค่ะ มีทั้งหมดตอนนี้นะคะ ที่เรามีก็คือสีดำ สีขาว สีเทา แล้วก็สีเหลืองค่ะ ซึ่งภายในรถของเราเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูด้านข้างก่อนก็ได้ค่ะ ด้านข้างของเราก็คือจะเป็นมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ รุ่นนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะ มีกุญแจรีโมท ให้1ดอก ตรงนี้ก็จะเป็นการ กดกระจก ปิดกระจกไม่ให้กดลงได้ ตรงนี้ก็คือล็อกประตูนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็คือระบบกันลื่นกันถลายนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือที่พับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับกระจกมองข้างนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือพับกระจก จุดพับกระจก คันนี้จะมีมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยค่ะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เพราะเครื่องเล่นของเราเป็นเครื่องเล่น Apple CarPlay แต่สามารถใช้ได้กับ Android ได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่เสียบ สาย USB ตรงนี้หรือว่าสายชาร์จ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น Driving Stop ค่ะ เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะคะ อันนี้หน้าจอเครื่องเล่นวิทยุของเราจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ โอเค มิตซูบิชิ มิราจคันนี้นะคะ จะเป็น แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 ลูกนะคะ 2 ฝั่ง กับด้านนี้ คันนี้ค่อนข้างที่จะกระทัดรัด จอดหาที่จอดง่ายนะคะ แล้วก็ทันสมัยด้วยฟังก์ชันต่างๆ จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ CVT นะคะ อันนี้ภายในรถค่ะ เดี๋ยวจะให้ชม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ อันนี้ก็คือด้านหลังค่ะ ด้านหลังภายในรถ ส่วนด้านหลังรถของเรานะคะ ไฟเบรกของเราจะเป็น LED นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ด้านนี้ สามารถพับ เบาะแถว2ได้นะคะ สามารถพับเบาะแถว2ได้ เดี๋ยวพับให้ดูค่ะ มันจะมีเชือกอยู่ด้านล่าง แล้วเราก็สามารถดึงเชือกไป ดึงเชือกไปปุ๊บเบาะมันก็จะพับลงไปได้เลย อย่างนี้เป็นต้น ค่ะ พับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้มิตซูบิชิ มิราจเกียร์ออโต้เริ่มต้น เริ่มดาวน์ที่ 3,000 บาท ผ่อนประมาณ 6,900 บาทนะคะ หากสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เซลล์อิ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ